ระบบมันสุ่มอะไรของมันวะเฮ้ย โอ้โห ทำไมวะ คิดว่ามึงเล่นอย่างนี้มึงเก่งนักไงวะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมก็ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush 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 นั่นเองนะครับผม นะวันนี้ผมก็จะมาทำการ พูดถึงหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมจะเล่นให้เพื่อนๆได้ชมนะครับไม่เชิงจะรีวิวนะครับผมเพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้เป็นต้องรีวิวแล้วนะจ๊ะก่อนอื่นที่ผมจะพูดถึงตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆครับกดฝากกดติดตาม เพจใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะใต้ลิงก์ทุยอะไรนะใต้ คลิปนี้จะมีลิงก์ของเพจผมอยู่นะครับเป็นเพจ Artornative เป็น Fanpage นั่นเองนะครับเราจะมีการ stream นะครับ ทุกวันหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยสนุกสนานกันได้ แล้วมาไต่ rank พร้อมกันได้นะครับมาตีกันได้มา friend battle กันได้มานู่นนี่นั่นกันได้ และ สามารถ ที่จะลุ้น ไอ ดี ที่ผมจะแจกเป็น ไอ ดี นี้ครับผมผมไม่ไม่ spoil เยอะแล้วนะครับผมขอพูดประมาณนี้นะครับไม่เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมผมจะพาไปดูตัวละครนี้ครับ นั่นคือสี่จักรพรรดิแชงคูนั่นเองเป็นเข้าเป็นถึงระดับสี่จักรพรรดิเลยนะครับแน่นอนตัวละครเขาโหดมากนะครับผม และผมได้ใส่เหรียญสามฟรีที่ฟูที่สุดในสามโลกนะครับผมนี้ไม่รู้จะโหดแค่ไหนนะครับผมไม่ขอรีวิวเยอะนะครับผมถ้าเขาฆ่าได้ก็จะเพิ่ม stack แค่นั้นนะครับในที่ผมอยากจะรีวิวนะแล้วก็ส่วน skill อะไรไปหาดูกันเองแล้วกันนะครับสำหรับปาร์ตี้ที่ผมจะเล่นคู่เขานะครับทีม ห้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นบิ๊กมัมและแชงนะครับผมผมขอเล่นเป็นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้โหดมากนะครับค่า sup แกนไลน์กับบวกฟางพอแล้วไม่ต้องจัดอะไรเยอะ
止めに行くぞ。バカども。相手をしてやる。
จัดมาครับผมแชง โอ้โหก๊อตทำไมไม่ยึดกลางวะ ไม่โดนจ้า โอ้ย อะไรวะเนี่ย ก็ แตกเลย แตกเลยแชงผม โอเคเดี๋ยวเราไปกลางนะครับผม อืมสวยมึน เคาน์เตอร์ดิโอ้รออะไรวะ สวย ยึด ก๊อตมายึดตรงนี้ดิ โอ้โห ผมว่าก๊อตเป็นอะไรวะเนี่ย สวยครับผม เอาไปโดนปาด เก็บเลือดก่อน เลือดเลือดเลือด เลือดเลือดเลือด ไม่ไหวนะครับผม โดนปาดซะแล้วเมื่อกี้ เบาได้เบา เบาได้เบา เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนกันนะครับผม น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ไปดี เออ สวยเคาน์เตอร์ไป กลางกลาง ได้ครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ วู้ฮู้ แชงต้องรอปาดนะครับ แชงต้องรอปาด อืม เดี๋ยวเรารอ skill cooldown นิดนึง ให้เพื่อน ให้เพื่อนเราบวกไปก่อน cooldown ช้ามาก cooldown ช้ามาก แชง step แชงคือรอปาดเดียวนะครับผม น่าจะได้ผลอยู่ข้างบนนะ ข้างบนเพื่อนโดนนะครับ ต้องไปช่วยเพื่อนกันนะครับ โอเค ข้างล่างน่า ข้างล่างถ้าไม่ติดอะไรน่าจะไม่พลาดนะ อืม สวยครับแตกหนึ่ง สวยครับแตกสอง ยึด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  โอ้โห โซโล สุดยอด เยี่ยมมาก โอเคครับผม ถือว่าดีฮะ
俺たちが相手をしてやる。俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
เฮ้ย ระบบมันสุ่มอะไรของมันวะ เฮ้ย มีแต่โรเจอร์โอเด้งอยู่อย่างเงี้ย น่าเบื่อครับผม ปาดไป เข้ากลาง ออกมาก่อน อือหือ ดู โรเจอร์แม่งเอาแต่ปาดผมอะโอ้โห ทำไมวะ คิดว่ามึงเล่นอย่างงี้มึงเก่งนักยังไงวะ เดือด เดือด ฮะ ปาดกระชาร์จไปแล้ว ไม่มีท่าอื่นไง ไปไกลๆไปรำคาญจริง อืม สวยช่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 วยยึดธงดีกว่าช่วยยึดธง นี่แหละนี่แหละ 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 ยึดธงยึดธง โอ้โหดอกละสี่พัน โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย อ้าวอ้าวอ้าวสวยดิสวยดิโธ่ เฮ้ยอะไรเนี่ย ปาดกระชากอย่างเดียว เล่นอยู่อย่างเงี้ย ไม่คิดจะเล่นตัวอื่นไง ขอโทษเพื่อน แตกไปดิโอ้ยนิด แตกไปดิเออ ตายไปหมด เหลือใครวะ อืม แตกไปดิดอกละห้าพันเอาดิหนวดดำ อุ้ยได้อยู่ สวย แตกไปดิหนวดดำอะไรไม่แตกวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกไปสวย ไม่พูดเยอะ แตกไปดิ เบาเบาเฮ้ยเบาเฮ้ย โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกมมันสุ่มอะไรวะ โอ้โห Roger overboost สามหกครับผมสุ่มอะไรมาเนี่ย คะแนนผมเท่าไหร่เอง ไม่โดน เฮ้ยโดน สวย โอ้โหแชงผมแตกกระจุยกระจายไปเลยครับผม ปาดชาร์จปาดชาร์จอยู่เงี้ย เป็นไรมากวะ หงุดหงิดครับผมคลิป คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมหงุดหงิดขนาดนี้นะครับผม กระเด็นไป บ้าเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ติดช็อต ปาดชาร์จอีกแล้วปาดชาร์จอีกแล้วโอ้ยกุดงิดกุดงิด ทำไมวะเล่นได้แค่นี้ใช่ไหม เล่นได้แค่นี้ใช่ไหม คุณเล่นได้แค่นี้ใช่ไหมครับได้เดี๋ยวผมจัดให้ขอเจอหนักๆขอเจอหนักๆไม่โดนใครโอ้เพื่อน เอาไปอัดทางนู้นอีก อุ้ยกระเด็น ไม่รีวงรีวิวแม่งแล้ว อัดแม่งเข้าไป อัดแม่งเข้าไปอัดแม่งเข้าไปอัดแม่งเข้าไปผมขอชุดเดียวขอชุดเดียว ขอชุดเดียวเถอะว่าโอ้โหแฉงกูเอ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้โหมีซันจิกันวะ จัดการหน่อยจัดการหน่อย สวยครับผมเพื่อน หลบปลาหลบปลายึดธงอยู่หลบปลาเออได้อยู่ เฮ้ยกระเด็น ขอยึดก่อนยึดอย่าช้าบิ๊กมัมอย่าช้า เราต้องการเลือดครับผม โอ้ยอะไรเนี่ย
I love you.
กระเด็นออกมาโธ่เพื่อน เมื่อกี้โรเจอร์เขาดอเลยนะครับผมแต่เราปาดไม่น่าตายครับ แตกหนึ่งแตกสองแตกสี่แตกห้า สวยแฉงเหมือนกันแฉงแฉงเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมติดบูส ผมติดบูส เฮ้ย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 หนวดดะหนวดขาวนั่นไงหนวดขาว ไม่ต้องรีวิวกันแล้ว เอาละครับก็เหมือนจะรีวิว แต่ก็ไม่ได้รีวิวนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าต้องเอาชนะไว้ก่อนนะครับผมกำลังเพลียจิตนะครับกับการ ที่เป็นระบบสุ่มมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้หงุดหงิดจริงๆนะครับผมเวลาเล่นเราเจอแบบนี้ เพื่อนๆรู้สึกไงฮะทำไมสุ่มเกมให้ผมเจอโรเจอร์ถึงสามตัวบางตาเนี่ยผมบอกเลยนะผมเจอสี่ตัวนะครับผมเออคือมันแบบโอ้เพลียจิตน้องๆเพลียจิตมากนะครับน้องๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับ กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม แชงผมเล่นไม่ออกเลยนะครับผมอยากจะรีวิวนะครับแชงเป็นตัวละครหนึ่งที่ยังเก่งอยู่ ยังโหดอยู่นะครับผมนะครับคลิปนี้ขอระบายแค่นี้นะครับใครชอบกดไลค์ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกับ การ stream เกมหนึ่งทุ่มด้วยนะครับผมเรามา stream กันทุกวันนะครับติดตามหน้าเพจด้วยคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับแชงคูด ที่โหดกว่า Roger วิ